สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีนะครับ ช่อง YouTube แม่บ้านก๊อกก๊อกนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านนาโกตำบลนาโกอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ น้องนะครับเป็นเจ้าของร้านนี้เป็นนางเอกสาวหมอลำนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
แก้วระดาฟ้าประทานค่ะ
แก้วดาฟ้าประทานนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนี่ครับฮกตระกูลฮกหลงนะครับสองสองตัวนี้นะครับว่าคืออะไร
สองตัวที่หายากแล้วกัน
ครับ เป็นฮกหลงที่หายากนะครับ แล้วก็ผมเห็นแล้วก็สวยแล้วก็สะดุดตามากนะครับ ที่ร้านนี้นะครับ อยากให้น้องอธิบายแล้วก็แนะนำหน่อยครับว่าสองตัวเนี้ยคือฮกหลงมีชื่อว่าอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้นะคะสีชมพูหวานหวานอันนี้เทพนรสิงห์ค่ะ
ตัวแรกคือตัวนี้ เทพนรสิงห์นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ จุดเด่นของเทพนรสิงห์นี่คือ
จุดเด่นของเทพนรสิงห์นะคะ ดูง่ายๆค่ะ น้องเขาจะมีแข้ง
อ๋อดูง่ายๆนะครับ มีแข้งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแข้งนะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนไก่ชนนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าหน้าแข้ง
ครับ ไก่ชนเขาจะเรียกว่าเดือยเนาะ
ใช่ค่ะ หน้าแข้ง
<laughs> อันนี้หน้าแข้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ แล้วน้องก็จะขึ้นหูนะคะ
อืมนี่นะครับ
ใช่
ขึ้นหูนะครับ
ใช่ค่ะ
ขึ้นหูนี่คือมันจะเป็นเกลียวเกลียวขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็จะซ้อนกัน
ใช่ค่ะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นหูค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าขึ้นหูนะครับลองลองคลี่ดูชัดๆสิครับ
ใช่ค่ะขึ้นหู อันนี้คือขึ้นหู
อ่านะครับ นี่ครับ คือขึ้นหูนะครับ
น้องจะขึ้นหู และทรงใบของน้องนะคะ
ครับ
จะเป็นใบใหญ่ๆ ถ้าน้องต้นใหญ่เต็มตัวนะคะ
อืม
คือว่าเทพนรสิงห์นี่คือใบจะใหญ่มาก แต่ก้านเล็ก
ครับ
ข้อเสียของคือว่าก้านเล็กใบใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเทพเนี่ยส่วนมากจะใช้ไม้ค้ำ
อืม ครับ
ใช่ค่ะเพราะน้องจะก้านเล็กแต่ว่าใบจะใหญ่
อืม โอ้คือก้านเนี่ยจะเล็กนะครับ
ใช่
เป็นเป็นจุดเป็นจุดด้อยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเราอ่าเลี้ยงไปเนี่ย เราต้องใช้
ไม้ค้ำ
ค้ำไม้ค้ำเพื่อว่าใบจะได้ชูขึ้น
ค่ะ
ให้เราได้ชมอย่างสวยงามนะครับเพราะว่าใบจะเป็นใบใหญ่
ใช่ เพราะน้องจะใบใหญ่มาก
อืมใบใหญ่ ใหญ่ใหญ่ที่สุดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ
ฝ่ามือไหม
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ
อ๋อใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับนี่ครับ
ใหญ่ค่ะใหญ่ ใช่ค่ะ อันนี้คือเทพนร
การเลี้ยงก็เลี้ยงเลี้ยงยากไหมครับ อันนี้หรือ
เลี้ยงยากค่ะ
อืม
พูดตรงๆเลยว่าเลี้ยงยากค่ะเทพนรสิงห์เป็นไม้โบราณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไม้โบราณที่เลี้ยงยาก ยากแตกหน่อ ยากเติบ โตช้า
อืม
โตช้า
แล้วแล้วมีข้อแนะนำยังไงในการปลูกนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
ก็ พูดคือว่าน้องน้องไม่ชอบดินแน่น
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาจะชอบความเย็นกับความเปรี้ยว แต่ไม่เปรี้ยวมากเขาไม่ชอบความเค็ม
อืม ครับ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็แดดนะคะ
อืม
เขาไม่ชอบ แดดจัดๆก็ไม่ชอบ
ครับ
ขอให้น้องเป็นแดดลำไร
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ
อันนี้เทพนรสิงห์
เทพนรสิงห์นะครับ นี่ดูครับต้นลูกนะครับ จะเป็นแบบนี้
อันนี้ต้นลูกค่ะ ต้นลูกจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ ต้นลูกจะเป็นแบบนี้ครับนี่คือต้นลูกนี่ อีกนานไหมครับ กว่าจะกัดสีแบบนี้ใช้เวลานานไหมครับ
อันนี้คือหนึ่งปีนะคะ
อันนี้หนึ่งปีนะครับ
ใช่ค่ะ ต้นหนึ่งปี
คือต้นนี้หนึ่งปีใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้โหต้นนี้หนึ่งปีนะครับ
ปี
ครับ อันนี้นี่แยกหน่อมากี่เดือนแล้วครับนี่
เดือน เดือนตุลานี่ก็หนึ่งปี อันนี้หนู อันนี้แยกหน่อออกมา อันนี้แยกออกมาได้เดือนแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อแยกได้เดือนหนึ่งนะครับนี่ครับ
ใช่ค่ะตอนที่แยกออกมาก็สองใบแล้ว
ครับ
เดี๋ยวน้องก็จะสองใบอย่างนี้เรื่อยๆใช่
ครับ อืมครับ ส่วนต้นนี้ล่ะครับอันนี้
อันนี้คือมหาเทพค่ะ
อันนี้มหาเทพนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นหนึ่งในตระกูลฮกหลงเหมือนกัน
หายากมากค่ะ
หายากมากนะครับ
คือมหาเทพบอกว่าหา หา หายากมากค่ะ มากจริงๆ
อืม ครับ
มหาเทพนะคะ ความเด่นของเขาคือเขา เขาจะโครงสีค่ะ
ครับ
โครงสีเข้ม
ครับ
ก้านดำ
อ๋อ ก้านดำนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ก้านจะดำ
ก้านดำสนิทเลยค่ะ
ครับสนิทเลยนะครับ
สนิทเลย
นี่ครับ
ก้านดำสนิทเลย
อืม แล้วสีใบนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยไหมครับ อย่างตัวที่ออกมาใหม่เนี่ย สีจะสดขึ้นกว่านี้ไหม
สดค่ะ
จะสดขึ้นมาเป็นตามลำดับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ นี่ครับ
มหาเทพ มหาเทพเขาจะเน้นความสีสดค่ะ
อืม
เขาจะไม่เน้นเขียวเน้นอะไร
ครับ สดมาทางแดงใช่ไหมครับ
แดงค่ะ
อ่า
มหาเทพจะแดง
จะเป็นแดงเขียวเนาะ ดูจากนี้เริ่มจากเขียวแบบว่า อันนี้เขาเรียกว่าเขียวไหมครับ แบบเนี้ยเขียวเนาะ
อันนี้เขียวค่ะ
ครับ
อันนี้คือนี่ถ้าถ้าตามเขาบอกยังยังยังไม่กัดสี
เขียว ยังไม่กัดสีนะครับ
ใช่
เป็นเขียวเขียวผสมแดงอะนะครับ
อันนี้เริ่มเริ่มกัดสี
แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วมันยังดูแบบว่า ไม่ชัดนะครับนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือจะชัดขึ้นนะครับ
อันนี้ค่ะเริ่มแล้วเรียกว่าเริ่มกัดสี
เริ่มกัดสีนะครับ
ใช่ค่ะ เริ่มกัดสี น้องจะเริ่มกัดสี
มหาเทพนะครับ
มหาเทพ
นะครับ บอล หนึ่งในตระกูลฮกหลงนะครับ ส่วนการเลี้ยงดูล่ะครับ
การเลี้ยงดูก็เหมือนกันค่ะมันเหมือนกันค่ะ
ก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช้ดินเหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
อ่าครับ
ที่หนูหนูหนูจะใช้ดินสูตรของหนู
ครับ
คือสูตรมะขามนะคะ
ครับ
หนูจะใช้ใบมะขามหนูจะไม่ใช้ใบก้านปู
อืมครับ
เพราะว่าใบก้ามปูส่วนมากแล้วมันใบก้ามปูนี่เหมาะเหมาะใช้กับบอนตู้ค่ะ ถ้าบอนตู้เนี่ยใบก้ามปูอ่ะเขาจะสวยมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าในตู้อ่ะเขาเขาจะไม่ไม่ค่อยชอบใบมะขามแต่ว่าเราน่ะบอนนอกตู้
ครับ อืม
บอนนอกตู้เพราะว่าเราหนูจะเน้นหนูจะเน้นค่ะ เน้นใบมะขาม
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่ใบมะขามล้วนนะคะ คือผสม
ครับ
ผสมกันกับดินแกบเผานี่แหละค่ะ
ครับ
ดินแกบเผาแล้วก็ดินเหนียว
ครับ
ค่ะ ส่วนผสมของที่หนูผสมลงไปก็
อืม
ดินเหนียวสองแกบเผาสองใบมะขามหนึ่งแค่นั้นค่ะ
อืม ครับอันนี้คือเป็นสูตรการเลี้ยงดูดินสำหรับการเลี้ยงดูบอนสีนอกตู้นะครับที่อ่าน้องใช้ดูแลบอนที่สวน
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ที่ที่ที่หนูใช้
ครับ
แกว่าคนอื่นหนูหนูก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงแต่ว่าหนูใช้หนูใช้แบบนี้หนูทำแบบนี้ค่ะ
คนอื่นใช่ ครับ ครับ อันนี้คือสิ่งที่
ใช่
น้องแบ่งปันจากประสบการณ์ในการเลี้ยงบอนสีนอกตู้นะครับ
ใช่ แล้วก็หนูหนูจะไม่พรวนดิน เวลาใส่ปุ๋ยหนูก็จะใส่
อืม
ใส่หน้าเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมากินของเขาเอง
อืม อืมครับ
เหมือนที่พี่เห็นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรากเขาก็ขึ้นของเขามา
ครับถ้าเราพรวนดินเนี่ยคือรากจะขาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะแทงหน่อขึ้นตรงไหน
อื
ถ้าเราพรวนไปอาจจะทำให้หน่อโดนหน่อของน้องแล้วมันก็จะหักได้
ม อืม ครับ
รากขาด
ครับ
ซึ่งเป็นการรบกวนเขาการรบกวนการเจริญเติบโตของเขาเพราะฉะนั้นเราทำดินให้มัน
อืม ครับ
ร่วนซุยดีที่สุด
ครับผม
ไม่ต้องให้มันแน่น
แล้วคราวนี้ถ้าเกิดอย่างกรณีต้นใหญ่ขึ้นแล้วเราเราต้องการเปลี่ยนกระถางล่ะครับ
เปลี่ยนได้ค่ะ
ก็คือเราเราเบ้าตัวเนี้ยเราไม่ต้องไป ทำให้มันแตกหรือว่านั่นออกคือเราย้าย
ไม่ ไม่ค่ะไม่จำเป็น
ย้ายไปทั้งเบ้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเวลาที่เปลี่ยนกระถางอ่ะเวลาที่เปลี่ยนกระถางหนูหนูจะไม่พังนะคะหนูจะไม่พังดินเดิมของน้องออกเพราะว่ารากของน้องมันเต็มไปหมดแล้ว
อืม อืม ครับ ครับผม
หนูจะคว่ำกระถางลง
อืม
แล้วก็ใส่กระถางใหม่แล้วเอาดินเพิ่มดินเข้ามาให้น้อง
อืม อืมครับครับผม
ค่ะ
ครับอันนั้นคือเป็นการเปลี่ยนกระถาง
ใช่ค่ะ
อ่า ที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนกับรากที่มีอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับน้องก็จะเจริญเติบโตได้ เร็วแล้วก็ อ่าไม่ส่งผลต่อการที่อ่าต้นเราจะชะงักการเจริญเติบโต
ใช่
นะครับ
แต่ก็แนะนำว่าให้ใช้กระถางตามขนาดของน้องไปเรื่อยๆค่ะไม่ไม่แนะนำว่า
อืม
ไม่แนะนำว่าเล็กให้ใช้กระถางใหญ่เพราะว่าการอุ้มน้ำหรือการคายน้ำของน้องอ่ะมันมันยังไม่ขนาดนั้น
อืม อืม
ถ้าใช้กระถางพอดีเหมาะกับต้นขนาดของน้องเขาก็จะเจริญเติบโตของเขาได้เอง
ครับ อืมครับ คือขนาดกระถางนี่เราค่อยเปลี่ยนไปตามขนาดของลำต้น
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับของน้องนะครับของบอนสีที่เราเลี้ยงนะครับ
บาง บางทีถ้าเราใส่กระถางใหญ่เกินไปอ่ะน้องเล็กเกินไปแต่น้ำการบางคนนะคะที่ที่ไม่ได้รองน้ำเหมือนหนูอ่ะการรดน้ำอาจจะไม่พอดีอาจจะเยอะไปหรือน้อยไปไม่พอกับน้องสำหรับอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
การเจริญเติบโตก็มีปัญหาได้ค่ะ
ครับอืมนี่ก็เทคนิคการเลี้ยงบอนสีให้สวยของน้องนะครับขอบคุณน้องรัตดาฟ้าประทานมากๆนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีแล้วก็พาชมบอนสีสวยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ